เรื่องน่ารู้เพื่อการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตที่เหนือกว่า คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้กับห้องครัวของคุณบ้างหรือเปล่าครับ หน้าท็อปเล็กไป อ่างล้างจานมีคราบ น้ำรั่วดูสกปรก เครื่องปรุงวางไม่เป็นระเบียบ ครัวเล็กไป ใหญ่ไป หยิบจับอะไรก็ไม่สะดวกไปซะหมด สารพัดปัญหาที่พบเจอ อย่าพลาด Living Trip สัปดาห์นี้จะไขปัญหาข้อข้องใจเหล่านั้นให้หมดไป ด้วยศาสตร์แห่งการออกแบบครัวเพื่อความลงตัวกับการใช้งานด้วย Kitchen Science Engineering เอกสิทธิ์เฉพาะตัวของ STARMARK ประกอบด้วย Life Tailor-Made การออกแบบที่ต้องผ่านการทำความเข้าใจในไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวชอบปาร์ตี้ STARMARK จึงให้ความสำคัญรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่จะทำให้การใช้งานครัวอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อเกิดประโยชน์จากพื้นที่มากที่สุด Planning Intelligence การวางผังครัวให้เกิดการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และเข้ากับพื้นที่ห้องมากที่สุด เพราะการวางสัดส่วนพื้นที่จัดเก็บ ล้าง และปรุงอาหาร ด้วยแปลนครัวที่ดี จะช่วยหยิบจับอะไรก็ง่าย จะทำอะไรก็คล่องตัว ลงตัวไปหมด เคาน์เตอร์ท็อปและอ่างล้างจาน ก็ถือเป็นอีกสิ่งที่สำคัญในการทำครัว หากการติดตั้งที่ไม่ดีก็จะทำให้เกิดปัญหาการรั่วซึมตามมา STARMARK จึงรังสรรค์ Qualendam เคาน์เตอร์ท็อปและอ่างล้างจานที่เป็นชิ้นเดียวกัน ไร้รอยต่อ ทนทาน หมดปัญหาการรั่วซึม สิ่งสำคัญที่ STARMARK ไม่เคยมองข้ามคือ เรื่องสุขอนามัยของการใช้ครัว ด้วย Hygienic Touch เทคโนโลยีการเลือกใช้วัสดุและระบบการผลิตแบบพิเศษ พร้อมด้วยโครงสร้าง Fitting Technology จากเยอรมัน ลดปัญหาปลวก แมลง และความชื้นสะสมสาเหตุของเชื้อรา ซึ่งเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ และช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น ได้ทราบกันแล้วอย่างนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะหมดไป ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการวางผัง และออกแบบครัวในปัจจุบัน เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ห้องครัวที่ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนครับ ก่อนจะปรับปรุงหรือรังสรรค์ห้องครัว พื้นที่แห่งความสุขของทุกคนในครอบครัว อย่างไรอย่าลืมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องงานครัวของคุณด้วยนะครับ ร่วมสนับสนุนทุกแรงบันดาลใจกับ STARMARK The True Spirit of Cooking.